อ่าสวัสดีครับผมกันนัดเดียวนะผม อ่าก่อนอื่นเลยนะผมผมขอขอบคุณ อ่าเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมสำหรับ อ่ากันนัดเดียวนะ อ่าที่ยังอ่าไว้ใจในตัวผมอยู่นะอ่าอันคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผม มาพูดเกี่ยวกับไอ้ที่หาว่าผมโกงนะเป็นคลิปสุดท้ายนะต่อไปถ้าเจอใครมาเม้นอีกผมก็ปล่อยผ่านนะผมผมจะไม่สนใจนะ เหมือนกับว่า จะมาสร้างกระแสหรืออะไรหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะแล้วเขาบอกว่าหลักฐานหลักฐานที่เขา มีนะผมเนี่ยเขาลงมาแล้วนะนี่ครับผมเป็นลายอันนี้นี่นี่ นี่เป็นลายอันนี้นะผมนี่ นี่นี่ช่องไอ้ผู้บ่าว แตกแหลกอะไรเนี่ยนะผม อ่าช่องนี้นะ พี่อ่าแต่ต้องสังเกตดูนะผมหรือใครไปดูที่ช่องมันก็ได้นะเขาเอาเอานี่หลักฐานเนี่ยมีแค่รูปเนี้ยรูปเดียวนะ หลักฐานแล้วมันบอกว่ามันโดนโกงลูกกระสุนไป โกงไปแล้วมึงไม่เอาในแชทที่มึงคุยมาเลยควายเอ้ย มันไส้ ทำตัวคนตีนไอ้เนี่ย อ่า แล้วลองสังเกตดูนะผม อ่า โพสต์นะผมมีแค่สองโพสต์นะนี่นี่สองโพสต์นะผมเนี่ย สองโพสต์อ่า แล้วก็อันนี้ ก็เพิ่งโพสต์เมื่อสามวัน เมื่อสามวันที่แล้วนะนี่นี่ผมลองเปลี่ยนรูปให้ดู อ่านี่ครับผมสองโพสต์นะนี่ แล้วก็อันนี้เนี่ยที่ผม อันนี้ไว้ก็ขออันนี้รอยโพสต์มาสามวันที่ผ่านมา อ่า อันนี้ที่มันเอามาให้ดูเป็นหลักฐานนะ อ่า แล้วผมบอกหน่อยนะ ผมว่าช่อง YouTube ผมเกือบเกือบสามหมื่นซับ ในไลน์ผมมีอยู่ประมาณห้าร้อยคนนะ และผมจะเอาช่องผมไปฝากไว้ในไลน์หาพ่อมันเหรอ ทั้งที่เพื่อนๆในในอ่าในไลน์ผมก็มาจาก YouTube แล้วผมจะให้ฝากกดติดตามใน YouTube เพื่อ อ่า ผมให้ฝากกดใน YouTube เพื่อไอ้ในในไลน์เพื่อ ปัญญาอ่อนแล้วนะผมหนึ่งอย่างนะ หรือว่าไอ้กันนั้นเตียวตัวปลอมอาจจะเป็นมันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะ อ่ะอันนี้อันนี้เขาบอกในไลน์ผมโพสต์ไว้นะนี่แต่มาดูไลน์จริงๆของผมนะ นี่ไลน์จริงผมโพสต์สิบสองโพสต์ นี่นะผม และโพสต์ล่าสุดของผมนะ วันที่สิบเอ็ดกคนะสิบเอ็ดกรกฎาคมนะผมนี่ อันเนี้ยเป็น อ่าล่าสุดนะเดี๋ยวบอกหาว่าลบอีกนะ จะลบยังไงครับผม นี่ของผมสิบสองโพสต์แต่โพสต์ล่าสุดวันที่สิบเอ็ดกค อย่างของมันนี่ แค่สองโพสต์ แล้วก็โพสต์ล่าสุดเมื่อเก้าโมงเช้า ของสามวันที่ผ่านมาอ่ะลองดูนะผมนี่ อันนี้นี่ลายจริงของผมนะนี่ นี่ครับผมสิบสองโพสต์นะ แค่นี้แม่งก็มั่วแล้ว ไม่รู้จะมาปั่นประสาทเอาอะไรนะนี่โพสต์ล่าสุดที่ผม โพสต์ไปคือนี่หาทุนไปต่อที่ปล่อยไออาร์สี่ห้าจุดสองไป อ่าแล้วนี่อะไรนี่ อ่า อะไรฝากติดตามช่อง YouTube จะฝากเพื่ออะไร คนในไลน์มีอยู่แค่ห้าหกร้อยคนถ้าผมจะฝากจริงนะปัญญาอ่อนนะผมไม่นี่ จะปลอมจะอะไรก็ให้เนียนหน่อยนะผม ไม่เนียนเลยนะ นี่ครับผม และสำหรับคนที่ทักมาอยากรู้เป็นตัวจริงหรือเปล่านะ อ่าถามเลยว่าพี่เป็นตัวจริงหรือเปล่าแล้วผมจะถ่าย อ่ารูปรูปปืนนะผมปืนของผมนะคู่กับวันที่นั่นหรือว่าไอ้กระป๋องยิงปืนของผมนะคู่กับวันที่ให้ดูนะผม ก็จะได้รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมนะส่วนนี้นี่ก็ปล่อยแม่งไปนะผมปล่อยผ่านไป ปัญญาอ่อนนะผม อ่างั้นขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะผมที่ยังไว้ใจและ ติดตามผมอยู่เสมอมานะผมยังไงก็ดูให้ดีด้วยนะผมอ่าและต่อไปนี้ผมก็ไม่อ่ารับงานมาทำแล้วนะ ไม่รับงานมาทำแล้วผมสั่งขึ้นงานได้อย่างเดียวนะเพราะว่า จะมีพวกปั่นเนี่ยมาหลอกถามที่อยู่กับเลขบัญชีผมอยู่นะเพื่อจะไปสร้างกระแสต่อนะผมก็เลยหยุดรับไปก่อนนะเดี๋ยว ใครพร้อมที่จะสั่งขึ้นงานก็ได้นะผมก็เมนไว้แต่ผมจะทักไปบอกนะ อ่าเมนไว้ใต้ YouTube นะผมเดี๋ยวผมจะทักไปคุยนะผมถ้าคุยอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมให้ อ่า แอดไลน์มานะผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะผมขอบคุณครับ